แน่เอ่ย โอ้ งามแท้บางประกง ใครได้เห็นเมื่ออาจสะลึงก็คงสุขเหงา คำเฉลย อยากจะกล่าวชม ให้สมความงามนั้นเลยเพลงนี้กล่าวที่เปรย ไม่ถึงแม้เพียงครึ่งเดียว
อยากไอ้นั่นอยากไปนั่นเขาด้วย ให้เขาไปเบิ่งนำอะนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เขา
ยอดเล็กๆอ่ะ สงสัยมาเลยว่าใช่เล็กดีไซน์แบบไหมเนี่ยหลอดไฟหลอดที่กล่องไฟโชว์อย่างนี้นะ มีตุงใช่ไหม เพราะพี่รู้ว่าสไตล์นี้ต้องเป็นเล็กเป็นคนออกแบบ
โอ้ งามแท้บางประกง ใครได้เห็นเมื่ออาจสะลึงก็คงสุขเหลา คำเฉลย อยากจะกล่าวชม ให้สมความงามนั้นเลยเพลงนี้กล่าวที่เปรย ไม่ถึงแม้เพียงครึ่งเดียว
ค่ะในวันนี้นะคะเป็นวันของ ชมรมพนมนครานุรักษ์นะคะนั่นก็คือเป็นการส่งเสริมอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับจังหวัดนครพนมให้เป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะนครพนมนะคะต่อไปนครพนมเราจะต้องยิ่งใหญ่ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้อาเซียนก็จะเป็นอาเซียนเสรีแล้วนะคะนครพนมจะต้องดังที่สุดในช่วงนี้ดิฉันเองก็มีเพลงของเบิ่งนครพนมซึ่งต่ายอรไทยร้องไปนะคะแต่ฟังทีไรก็มีความรู้สึกว่าทำไมจะต้องมีมุกดาหารทำไมจะต้องมีดอนตาลและทำไมจะต้องมีคำชะอี ดิฉันก็เลยคิดเนื้อขึ้นมาให้ได้12อำเภอของจังหวัดนครพนมเป็นเบิ่งนครพนมเวอร์ชั่นของคนนครพนมเองลองฟังดูนะคะ12อำเภอครบค่ะ เคยคุยกับท่านดร.สมชอบว่าเราน่าจะเอาเพลงนี้ไปให้เขาเปิดสคริปต์เวลาเขาโฆษณาจะได้ไม่ต้องมีดอนตาลมุกดาหารนะคะ
เธ
ญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะคือต้องเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำสาวอำเภอเมืองผิวผุดผ่องงามคำสาวนาทมก็งามโอนสวรรค์ยอดพระทู ข้าอุเทนสีสงครามหน้าแก่ สวยจริงแม่สาวพระปากสาวเรนู สาวนาวาสาววังยางช่างน่าดูสาวบ้านแพงงามรู้ผู้สาวท่าพนมสาวบ้านแพงงามรู้ผู้สาวท่าพนม สองอำเภอนะคะ ไปเล่นนครพนมกับน้องบออยากให้อายไปพอละสาวน้อยนอผู้ไทยที่สานไกล บ่แพ้แต่ใจนางยังชื่นชุ่มดอกเด้พี่ชายเอ๋ยคันแม่นมีอยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมสองก็จังแม่นกาว่าวอนอยากสอนเสื้อขนำเดผมเจ้าเพกลางเอ๋ย ไปเล่นนครพนมกับน้องบออยากให้อายไปพอละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางยังชื่นชุ่มดอกเด้พี่ชายเอ๋ยคันมันมีอยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมสองกะจังแม่นกา ว่าวอนอยากสอนเสื้อขนำเดผมเจ้าเพกลางเอ๋ย กลางเอ่ยเจ้าเอิญบุพเพกลางเอ่ย